สวัสดีค่ะนักเรียนเกรดซิกทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาคัดสปีดบอลนะคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะคัดตัวสระเหมือนเดิมนะคะซึ่งจะเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะสมุดคัดสมุดฝึกและปากกาคัดสปีดบอลนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ
วันนี้เราจะคัดตัวสระนะคะต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นสัปดาห์ที่3เนาะที่เราจะคัดตัวสระนะคะเรามาดูก่อนว่า เราจะคัดตัวอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะอันนี้หน้าที่9นะคะตัวไม้เอกนะคะ ต่อไป ไม้โท นะคะไม้ตรี นะคะไม้จัตวา ไม้คันธคาตหรือว่า ตัวกาลันนั่นเองนะคะต่อไปไม้ไต่คู แล้วก็ไม้ยมกนะคะทั้งหมด7ตัวนะคะสำหรับวันนี้เนาะทั้งหมด7ตัวนะคะเรามาเริ่มจากการฝึกมือนะคะฝึกมือในสมุด ฝึกก่อนนะคะ ก็คือหน้านี้ซึ่ง teacher ได้เตรียมนะคะหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เขียน1 2 3นะคะแบบนี้ไว้เพื่อที่จะแบ่งเป็นบรรทัดใช่ไหมคะจากนั้น เราก็จะ เขียนตรงนี้ นะคะ เป็นครั้งที่ 4นะคะส่วนวันที่ให้เขียนตามวันที่นักเรียนเรียนเนาะ teacher ขอเขียนเป็น วันที่27ตามวันของคนที่เรียนวันจันทร์นะคะ แบบนี้ พอเขียนแล้วปุ๊บ ก็จะต้อง ใช้ไม้บรรทัดนะคะแล้วก็ปากกาแดงในการขีดเส้น แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะ ใช้ปากกานะคะ ลองหมึกก่อนลองหมึกแล้วได้นะคะ ตัวแรกนะคะไม้เอกเราจะเขียนแค่ จากตรงเลข2อันนี้ในสมุดฝึกนะคะไม่ใช่สมุดคัดเราจะต้องดู1 2 3อันนี้คือ1บรรทัดจากเลข2ลงมานะคะให้นักเรียนคัดอยู่ในส่วนของที่เป็นตรงกลางของ ให้ชิดตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้นะคะนี่แบบนี้ เห็นไหมคะเว้น1ช่องคัด นี่จะอยู่ตรงกลางของช่องพอดีเลยนะคะแล้วก็เว้น1คัด เว้น1แล้วคัด ไม่ได้เต็มบรรทัดนะคะนักเรียน บรรทัดก็คือ1 2 3ใช่ไหมแต่เราคัดไม้เอกอยู่ที่จากเลข2มาหาเลข3นะคะ อันนี้คือไม้เอกนะคะเสร็จแล้วตัวต่อไปตัวไม้โท นะคะตัวไม้โท จับปากกาให้ถนัดนะคะจับปากกาให้ถนัดตัวไม้โทนะคะเราจะเริ่มคัดจากตรงที่เป็นเลข2นะคะ ส่วนหางไม้โทจะยาวมาถึงอีกช่องหนึ่งนะคะแบบนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดู นักเรียนสังเกตดูนะคะ เริ่มแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ทำไมคะสะบัดไปค่ะ แบบนี้ หางเห็นไหมคะมาถึงช่องนี้พอดีเลยต่อไป เราจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ นี่ ได้ประมาณนี้นะคะเพราะอันนี้น่าจะไม่ได้นะคะประมาณนี้ เนาะ ต่อไป ไม้ตรี ไม้ตรีหรือว่าตัวเลข7อันเล็กนะคะ ก็จะเริ่มจาก ข้างล่างเหมือนกันนะคะก็คือ ตรงนี้ นี่แบบนี้นะคะแล้วก็โค้ง นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ถึงแค่ แบบนี้ เห็นไหมคะอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเว้นนะคะเว้น ไม่ถึง อีกรอบหนึ่งนะคะ คัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน เราต้องอ่าน นี่ อันนี้ได้4ตัวนะคะ ไม้ตรีต่อไปไม้จัตวาค่ะไม้จัตวานะคะ เริ่มจากการคัดจากเลข2ลงมานะคะ นี่ แล้ว แบบนี้ นะคะ อีกรอบหนึ่ง 1และ2 1และ2นะคะ ไหนลองดูซิว่าได้ไหม ได้ นะคะนักเรียน ต่อไปไม้ทัณฑฆาตหรือว่าตัวการัน นะคะไม้ทัณฑฆาตหรือว่าตัวการันเราจะคัดแบบนี้ค่ะนักเรียน สะบัดข้อมือนิดนึงจากนั้นตรงนี้ขีดเส้นตรง ขีดตรงนะคะฟืบ ได้1ช่องเห็นไหมคะแบบนี้แค่ถึงแค่3มาถึง2เท่านั้นเห็นไหมคะช่องแค่ตรงนี้นะไม่ได้ถึง1ตรงนี้นะคะ อีกรอบนึง สะบัดข้อมือนิดนึงนะคะแล้วก็ลากไป นี่ อีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้จะสั้นนิดนึงนะคะนี่สั้นนิดนึง ต่อไป ไม้ไต่คู นะคะไม้ไต่คูอันดับแรก นะคะเราจะคัดจากตรงนี้ค่ะ มันจะโค้งลงมานิดนึงนะคะนักเรียนดู แบบนี้ เห็นไหมคะ step ที่1 step ที่2นี่ แล้วก็ แบบนี้เห็นไหมคะจากนั้นเราจะขีดจากตรงนี้นะคะ แบบนี้ นะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บช่องต่อไป นะคะ แล้วก็ลากไป ด้านข้างนะคะแบบนี้ นี่ ตัวต่อไป โค้ง ยุด แล้วก็ลาก ถ้าสะบัดนิดนึงก็ได้นะสวยเหมือนกันนะคะนักเรียน นี่ เห็นไหมคะ สวยนะคะตัวนี้นักเรียนจะต้อง ฝึกคัดอย่างว่าแหละนักเรียนจะต้องฝึกนะคะ นี่ ได้แค่นี้เนาะอันนี้ถ้าคัดไปเดี๋ยวมันจะหลุดเหมือนตัวนี้นะคะ ต่อไป ไม้ยมกนะคะไม้ยมกจะลากลงมานะคะไม้ยมกจะเต็ม1ช่องพอดีนะคะไม้ยมกจะเต็ม1ช่องก็คือเราจะเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากด้านบนตรงนี้อ่ะ เห็นไหมคะลากถึงเลข2จากนั้น ขีดมาฝั่งนี้ค่ะ1เห็นไหมคะแล้วก็ไปอีกค่ะ ทีนี้จะลากยาวมาถึงนี่เลยนะดูนะคะ ชืบแล้วก็หยุดจากนั้นเราจะโค้งรับคือจากตรงนี้โค้งนะคะนักเรียน แบบนี้ นะคะเอาอีกรอบหนึ่งให้สวยอีกรอบหนึ่งให้สวยอันนี้เว้นสองช่องไปเลยนะคะ นี่ ลากลงมา สะบัดข้อมือนิดนึงอันนี้โค้งรับโค้ง เห็นไหมคะ ไม้ยมกนะคะ ดูอีกรอบหนึ่ง ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ แบบนี้ นะคะอันนี้คือตัวสระ ในสัปดาห์นี้นะคะทั้ง7ตัวเราฝึกมือในสมุดฝึกเล่มสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปคัดนะคะในสมุดเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ อันดับแรกต้องเขียน ครั้งที่ก่อนนะคะ โดยใช้ ปากกาสีน้ำเงินซึ่งการเขียนครั้งที่จะต้องเขียนตรงด้านบนของตัวสระตัวแรกที่เราเขียนในสัปดาห์นั้นๆนะคะ ครั้งที่เราจะเขียนตรงนี้ ครั้งที่4นะคะ วันที่เขียนตามวันที่เราเรียนซึ่ง teacher จะเขียนตามวันที่คนที่เรียนวันจันทร์นะคะ คนที่เรียนวันจันทร์ก็คือ วันที่27นะคะทจุดคจุด6 4แบบนี้ ใช้ ปากกาแดงแล้วก็ไม้บรรทัดในการ ขีดเส้นตรงครั้งที่เท่านั้นแบบนี้นะคะเพื่อความเป็นระเบียบเนาะ เราก็ใช้กระดาษเหมือนเดิมนะคะมารองถึงมันอาจจะด้านนี้มันอยากจะมีซึมนะคะแต่ไม่เป็นไรแต่ด้านนี้ ห้ามซึม นะคะ เรามาเริ่มจากตัวแรก ไม้เอกนะคะ คัดตามรอยที่เขามีให้ก่อน แบบนี้ แล้วก็คัดต่อเลยค่ะ คัด1ช่องเว้น1ช่องไปเลยนะคะเราจะได้ฝึกมือเยอะๆแบบนี้ ปากกา teacher เริ่มหมดไม่เป็นไร teacher มีปากกาใหม่ ต่อไปนะคะ ไม้โท ไม้โทตรงนี้ไม่ต้องเขียนครั้งที่วันที่แล้วนะคะเพราะว่าเราเขียนเข้าไปแล้วเนาะ คัดตาม รอยที่มีนะคะ นี่ เริ่มเลยนะ ไม้โทนะคะต่อไป ไม้ตรีนะคะไม้ตรี เขียนตามรอยเหมือนเดิมค่ะ นี่ นะคะ ต่อไปเลยเว้น1 2คัด นี่1 2คัดอันที่3 ต่อไปนะคะ1 2คัดอันที่3 1 2คัดอันที่3 1 2คัดอันที่3และก็อันสุดท้ายนะคะ ตัวต่อไป ไม้จัตวานะคะ ลากตามเส้นที่เขามีให้ก่อน แบบนี้ นะคะแล้วเราก็คัดตัวต่อไป1 2คัดอันที่3 1 2คัดอันที่3ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน นี่1 2ปากกาที่ซื้อมาใหม่นะคะหมึกมันก็จะทะลุแบบของ teacher นะคะนักเรียน แต่ถ้าเราคัดงาน ด้วยความ เป็นระเบียบนะคะถึงมันจะเลอะตรงนี้เห็นไหมคะ มันก็ยังมอง ดูเรียบร้อยนะคะตัวต่อไปไม้ทันทคาตหรือว่าตัวการันนะคะไม้ทันทคาตหรือว่าตัวการัน นี่ค่ะ คัดตามรอยก่อนเนาะ นี่ คัดตามรอยไปเลย สะบัดข้อมือนิดนึงก็จะสวยนะคะนักเรียน ลองดู เห็นไหมคะ ไม่ต้องสะบัดแรงนะ สะบัดนิดนึง แบบนี้ ต่อไป ไม้ยมก ไม่ใช่ไม้ไต่คูก่อนอันนี้ไม้ไต่คูอันนี้ไม้ยมกนะคะไม้ไต่คูก่อนนะคะ เขียนตามรอยเนาะเมื่อกี้ ต่อไปนะคะ อีกนิดนึงนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่า teacher จะสะบัดข้อมือเห็นไหมคะ เห็นไหม สะบัดข้อมือนิดนึง teacher มั่นใจว่านักเรียนมีพื้นฐานมากพอแล้วนะคะ อาจจะมีลูกเล่นในการสะบัดข้อมือนิดๆหน่อยๆได้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะของสัปดาห์นี้ก็คือตัวไม้ยมกนะคะ ลากตามเส้นก่อน นี่ เริ่มนะคะ นี่ ไปเรื่อยๆเลยนะ ต่อไปนะคะ teacher อาจจะมีเงียบไปบ้างนะคะ นักเรียนเพราะว่ามันจะต้องใช้สมาธิมากๆในการคัดนะคะ ตรงนี้ต้องใช้นิ้วกดนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้คือการคัดตัวสระในสัปดาห์นี้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ